สิ่งที่ห้ามพูดขณะลงแม่น้ำตามความเชื่อโบราณเศร้า ห้ามพูดคำว่าจมน้ำหรือพูดถึงความตาย เพราะเชื่อว่าอาจเป็นการลบหลู่หรือเรียกสิ่งไม่ดีให้เกิดขึ้นจริง ห้ามพูดคำหยาบคำสาปแช่ง แม่น้ำถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเจ้าแม่คอยปกปักรักษา ห้ามพูดท้าทายสิ่งลี้ลับ เช่น กลัวผีตรงไหนไม่มีหรอก คนโบราณเชื่อว่าอาจไปกระตุ้นให้สิ่งที่มองไม่เห็นปรากฏตัวหรือทำอันตราย ห้ามพูดว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็น หรือขอให้มีอะไรตื่นเต้นหน่อย เป็นการพูดเล่นที่อาจนำภัยจริงมาโดยไม่รู้ตัว ห้ามพูดถึงคนที่เคยจมน้ำตายหรือมีประวัติไม่ดีในบริเวณนั้น ถือว่าเป็นการรบกวนดวงวิญญาณ และไม่ให้เกียรติสถานที่ เหตุผลตามความเชื่อ คนโบราณเชื่อว่าแม่น้ำมีเจ้าแม่คอยดูแลเช่น เจ้าแม่คา น้ำเป็นธาตุที่มีพลังลี้ลับหากไม่ให้เกียรติหรือพูดจาลบหลู่อาจเกิดอันตรายเช่นจมน้ำหรือเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุ บางพื้นที่มีเรื่องเล่าว่าคนที่พูดคำต้องห้ามขณะลงแม่น้ำมักเกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ห้ามพูดคำว่าจมน้ำหรือพูดถึงความตายเมื่อลงแม่น้ำ ความเชื่อโบราณที่ฝังลึกในจิตวิญญาณไทย ในสังคมไทยดั้งเดิมที่ผูกพันกับธรรมชาติ โดยเฉพาะแหล่งน้ำอย่างแม่น้ำลำคลอง หรือบึงใหญ่ความเชื่อ และข้อห้ามเกี่ยวกับการพูดคำบางคำขณะอยู่ริมน้ำหรือเมื่อลงเล่นน้ำจึงถือเป็นเรื่ององค์จริงจังและน่าเคารพอย่างยิ่งหนึ่งในข้อห้ามสำคัญที่ถูกถ่ายทอดต่อกันมาคือ ห้ามพูดคำว่าจมน้ำหรือพูดถึงความตาย ขณะอยู่ในน้ำเพราะเชื่อว่าเป็นคำต้องห้ามที่จะนำสิ่งไม่ดีมาสู่ตัวเองหรือผู้อื่นในบริเวณนั้น รากฐานของความเชื่อนี้ สังคมไทยโบราณมีความเชื่อว่าแม่น้ำลำคลองเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าแม่คา และวิญญาณต่างๆที่เสียชีวิตในน้ำเช่นวิญญาณคนจมน้ำตายรวมไปถึงภูตผีปีศาจที่อาจสถิตอยู่บริเวณนั้นดังนั้นคำพูดหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จึงถือเป็นการลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อาจทำให้เกิดอาเพศหรือภัยร้ายได้ ในหลายท้องถิ่นเชื่อว่าการพูดคำว่าจมน้ำหรือคำสื่อถึงความตายเช่นเดี๋ยวตายแน่หรือระวังตายนะเป็นคำที่ดึงดูดพลังลบทำให้สิ่งลี้ลับรับรู้และเล่นงานผู้พูดโดยเฉพาะเมื่อพูดในลักษณะล้อเล่นหรือท้าทายเพราะสื่อเหมือนเป็นการเรียกความตายให้เข้ามาใกล้ตัว เรื่องเล่าในท้องถิ่น ในบางจังหวัดเช่นพระนครศรีอยุธยานครปฐมหรือเชียงรายมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนที่ล้อเล่นเรื่องจมน้ำขณะลงเล่นน้ำกับเพื่อนแล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุจมน้ำตายจริงๆโดยไม่มีใครช่วยทันเรื่องแบบนี้จึงถูกตีความว่าเป็นกรรมจากปากหรือคำต้องห้ามที่ไม่ควรเอ่ยถึงเด็ดขาดผู้สูงอายุในหมู่บ้านมักเล่าให้ลูกหลานฟังว่า คำพูดเป็นนายใครพูดคำตายอาจได้ตายใครพูดจมน้ำก็อาจไม่รอดกลับขึ้นมา ทำให้คนรุ่นก่อนเคร่งครัดในเรื่องนี้มากแม้แต่การล้อเล่นกันในเรือหรือพูดขณะลงแช่น้ำก็จะเตือนกันว่าอย่าพูดคำนั้น มุมมองจากพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเองก็มีแนวคิดสอดคล้องในแง่ของกรรมทางวาจาหรืออกุศลกรรมบททางวาจาที่เน้นว่าคำพูดสามารถสร้างผลกรรมทั้งดี และร้ายได้การพูดคำอัปมงคลเปรียบเสมือนการเชื้อเชิญพลังลบเข้ามาในชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อพื้นบ้านที่ว่าคำพูดอัปมงคลจะทำให้เกิดเหตุไม่ดีโดยไม่รู้ตัว วิทยาศาสตร์อธิบายได้ไหม จากมุมมองของจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์พบว่าคำพูดที่มีความหมายลบเช่นตายแน่หรือระวังจมน้ำสามารถกระตุ้นให้ผู้ฟังรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้นทำให้ขาดความมั่นใจสูญเสียสมาธิและอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุทางน้ำได้จริง เช่นเด็กที่กลัวน้ำอยู่แล้วหากได้ยินคำว่าเดี๋ยวจมนะก็อาจตกใจจนควบคุมการหายใจไม่ได้และเกิดอุบัติเหตุจมน้ำจริงๆดังนั้นข้อห้ามนี้จึงไม่ใช่เพียงความเชื่อลอยๆแต่ยังมีหลักฐานในพฤติกรรมมนุษย์ที่วิทยาศาสตร์ก็สามารถอธิบายได้ ตัวอย่างคำพูดที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อลงแม่น้ำ คำพูดต้องห้ามความหมายหรือเหตุผล ระวังจมน้ำตายนะสื่อถึงความตายโดยตรงเชื่อว่าดึงดูดสิ่งไม่ดี เดี๋ยวจะมีเรื่องแน่คำท้าทายสิ่งลี้ลับเอาตัวไม่รอดแน่วันนี้สร้างพลังลบเสี่ยงเกิดเหตุจริง ที่นี่ผีดุไหมท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณ การสอนลูกหลานในยุคใหม่ แม้ปัจจุบันจะเป็นยุคของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแต่ความเชื่อเรื่องคำพูดต้องห้ามเมื่อลงแม่น้ำยังคงมีความสำคัญโดยเฉพาะในแง่ของการปลูกฝังความระมัดระวังและการให้เกียรติสถานที่หลายครอบครัวจึงใช้ความเชื่อเป็นเครื่องมือในการสอนเด็กๆ เช่น อย่าล้อเล่นเกี่ยวกับการตาย อย่าพูดจาดูหมิ่นแม่น้ำหรือบ่อน้ำ ให้ว่ายแม่น้ำหรือกล่าวคำขอขมาหากจะลงเล่นน้ำ สิ่งเหล่านี้อาจดูเป็นพิธีกรรมเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ ห้ามพูดคำหยาบคำสาปแช่งเมื่อลงแม่น้ำ วาจาอัปมงคลกับอาถรรพ์ที่คนโบราณยำเกรง ในวัฒนธรรมไทยดั้งเดิมคำพูดไม่ใช่แค่เสียงหรือภาษาสื่อสารเท่านั้นแต่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังสามารถสร้างกรรมทั้งดีและร้ายยอได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ในสถานที่ที่ถือว่าเป็นแหล่งพลังงานตามธรรมชาติเช่นแม่น้ำลำคลองทะเลหรือป่าเขาคำพูดบางอย่างเช่นคำหยาบคำด่าคำสาปแช่งจึงถือเป็นสิ่งต้องห้ามเด็ดขาดโดยเฉพาะเมื่อลงแม่น้ำหรือทำกิจกรรมใกล้แหล่งน้ำ ความเชื่อพื้นบ้านวาจาสามารถปลุกสิ่งเร้นลับในความเชื่อของคนไทยโบราณน้ำถือเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์มีวิญญาณผู้ปกปักรักษาหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเจ้าแม่คาหรือแม่ย่านางแห่งสายน้ำเป็นผู้ดูแลแม่น้ำจึงเปรียบเสมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ชั่วนิรันดร์ที่ต้องแสดงความเคารพด้วยการพูดจาสุภาพสำรวมกิริยา การพูดคำหยาบหรือสาปแช่งใครกลางแม่นถือเป็นการแสดงความไม่เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจส่งผลให้เกิดอาเพศหรือเหตุร้ายตามมาเช่นคนลื่นตกน้ำโดยไม่รู้ตัวเรือชนกันโดยไม่มีสาเหตุหรือเจ็บป่วยกระทันหันหลังจากลงเล่นน้ำซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่เรียกว่าโดนเล่นงานหรือโดนเจ้าที่สั่งสอนตัวอย่างคำที่ถือว่าต้องห้ามเมื่ออยู่ในแม่น้ำประเภทตัวอย่างคำความหมายหรือผลกระทบตามความเชื่อ คำหยาบไอ้เหี้ยสัตว์ดึงดูดพลังลบลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คำสาปแช่งขอให้มึงจมน้ำตายมึงจะไม่ได้ผุดได้เกิดคำพูดเป็นกรรมอาจย้อนกลับมาหาตนเอง คำพูดท้าทายถ้าผีมีจริงก็มาเลย กูไม่กลัวใครทั้งนั้นท้าทายวิญญาณเจ้าที่เสี่ยงเคราะห์กรรม ความสัมพันธ์กับพุทธศาสนาและกรรมทางวาจา ในพุทธศาสนาการพูดจาหยาบคายหรือสาปแช่งถือเป็นอกุศลกรรมบททางวาจาหนึ่งในสิบทางแห่งกรรมชั่ว ซึ่งนำไปสู่การเบียดเบียนทั้งตนเอง และผู้อื่นแม้คำพูดจะจบไปแล้ว แต่แรงของวาจานั้นยังคงอยู่ในจิตตของผู้พูดหากพูดด้วยโทสะคำเหล่านั้น จะสร้างพลังลบสะสมในใจทำให้ชีวิตมีแต่ความทุกข์กลายเป็นคนเจ้าโทสะโดยไม่รู้ตัว หากเป็นคำที่พูดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นริมน้ำหรือในป่าก็เชื่อกันว่าเจ้าที่หรือเทวดาผู้รักษาสถานที่จะจดจำและลงโทษโดยตรง วิทยาศาสตร์และจิตวิทยาคำพูดเปลี่ยนบรรยากาศได้จริง แม้จะมองจากแง่มุมของจิตวิทยาสมัยใหม่คำหยาบหรือคำสาปแช่งก็มีผลจริงต่อทั้งผู้พูดและผู้ฟัง สร้างความเครียด คำพูดหยาบสร้างแรงตึงเครียดในกลุ่มคนส่งผลต่อบรรยากาศทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทหรือไม่ไว้ใจกัน ลดการควบคุมอารมณ์ เมื่อลงน้ำร่างกายต้องใช้สมาธิและสติหากมีการพูดจาส่อเสียด หรือก้าวร้าวจะทำให้คนรอบข้างขาดความมั่นใจเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเช่นตกน้ำหรือช่วยเหลือกันไม่ทัน มีผลต่อคลื่นสมอง มีการศึกษาพบว่าเสียงและคำพูดมีผลต่อคลื่นสมองของผู้ฟังการได้ยินคำหยาบสามารถกระตุ้นอารมณ์โกรธกลัวหรือวิตกกังวลได้โดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเหตุการณ์จากคำบอกเล่า หลายครอบครัวไทยเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการพูดคำไม่ดีริมน้ำเช่นเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งพูดหยาบและตะโกนล้อเลียนคนอื่นในขณะลงเล่นน้ำในแม่น้ำโขงแล้วจู่ๆมีคนในกลุ่มถูกกระแสน้ำพัดหายไปต่อหน้าต่อตาค้นหาอยู่นานหลายวันจึงพบศพในอีกจังหวัดหนึ่งหญิงชราที่อยู่ใกล้เคียงบอกว่าแม่น้ำไม่ชอบคนหยาบคายและเตือนว่าให้ทำบุญขอขมาทันที พฤติกรรมแนะนำจากภูมิปัญญาไทย คนโบราณจึงมีวิธีปลูกฝังพฤติกรรมเมื่อลงแม่น้ำที่ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบัน เช่น ไหว้แม่น้ำก่อนลงน้ำ เป็นการแสดงความเคารพและขออนุญาต ห้ามพูดจาไม่สุภาพต้องใช้คำพูดสุภาพเสมอ ห้ามทะเลาะกันในน้ำ เชื่อว่าจะทำให้เกิดเรื่องใหญ่เกินควบคุม หากเผลอพูดคำไม่ดีให้กล่าวคำขอขมาทันที เช่น ลูกหลานขอโทษเจ้ากะหากพูดไม่ดีขอให้ท่านอภัยอย่าถือโทษโกรธเคือง มุมมองร่วมสมัย ข้อห้ามที่ยังใช้ได้ในยุคปัจจุบัน แม้เทคโนโลยีจะล้ำหน้าความเชื่อหลายอย่างอาจถูกมองว่าเป็นไสยศาสตร์ แต่ข้อห้ามเกี่ยวกับการพูดคำหยาบในสถานที่ธรรมชาติ เช่นแม่น้ำยังถือว่าใช้ได้จริงในมิติของจิตวิญญาณการอยู่ร่วมกันและความปลอดภัย การพูดจาดีสร้างพลังบวกให้กับผู้พูดและผู้ฟังไม่ใช่แค่เพื่อความปลอดภัย แต่ยังสร้างความสงบและเคารพซึ่งกันและกันช่วยป้องกันการเกิดเหตุร้ายทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ห้ามพูดท้าทายสิ่งลี้ลับ วาจาท้าทายที่อาจปลุกภัยโดยไม่รู้ตัว กลัวผีตรงไหนไม่มีหรอก ถ้าผีมีจริงก็ออกมาสิ ไม่เชื่อหรอกเรื่องแบบนี้ใครจะกลัว วลีเหล่านี้อาจฟังดูธรรมดาเป็นแค่คำพูดติดปากของคนที่ไม่กลัวหรือพยายามทำตัวกล้าหาญเวลาไปยังสถานที่เปลี่ยวหรือมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับแต่ในความเชื่อของคนโบราณการพูดในลักษณะนี้ถือว่าเป็นคำต้องห้ามโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่คนเชื่อว่ามีสิ่งเร้นลับหรือพลังงานที่มองไม่เห็นสถิตอยู่เช่นป่าช้าโบราณสถานริมน้ำริมป่าหรือบ้านร้าง คำพูดที่แสดงความท้าทายต่อสิ่งลี้ลับอาจดูเป็นเรื่องขำขันในสายตาคนบางกลุ่มแต่ในมุมของวัฒนธรรมไทยความเชื่อพื้นบ้านและแม้แต่จิตวิทยาสมัยใหม่มันมีผลกระทบมากกว่าที่คิดความเชื่อดั้งเดิม วาจาท้าทายคือการลบหลู่ ในภูมิปัญญาพื้นบ้านไทยการพูดท้าทายสิ่งลี้ลับถือเป็นการลบหลู่หรือเรียกภัยเข้าหาตัวเพราะสถานที่หลายแห่งที่มนุษย์ไปเยือนอาจมีสิ่งที่มองไม่เห็นอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตเจ้าที่เจ้าทางหรือพลังงานลี้ลับตามธรรมชาติคนไทยโบราณเชื่อว่าพลังเหล่านี้ไม่ได้ชั่วร้ายโดยกำเนิดแต่จะคอยสังเกตพฤติกรรมของมนุษย์หากใครเข้ามาด้วยความเคารพไม่รบกวนหรือพูดจาไม่ดีก็จะปลอดภัยแต่ถ้ามาด้วยความเย้ยหยันท้าทายหรือดูหมิ่นเช่นพูดว่าผีไม่มีจริงหรอกหรือกลัวไปทำไมก็เหมือนเป็นการเชื้อเชิญให้สิ่งเร้นลับแสดงตัวหรือลงโทษเพื่อให้คนคนนั้นรู้ว่ามีจริง ตัวอย่างคำพูดที่ห้ามพูดโดยเด็ดขาดในสถานที่ลี้ลับคำพูดต้องห้ามความหมายที่แฝงเหตุผลตามความเชื่อผีไม่มีจริงหรอกปฏิเสธการมีอยู่ของวิญญาณลบหลู่ทำให้สิ่งลี้ลับแสดงอิทธิฤทธิ์ถ้าผีมีจริงก็ออกมาให้เห็นสิเชื้อเชิญโดยตรงเสี่ยงเกิดประสบการณ์เหนือธรรมชาติหรือภัยร้าย แถวนี้น่าเหรอผีอยู่ไหน ถามแบบท้าทายแสดงความไม่เคารพต่อเจ้าที่ใครกลัวก็บ้าแล้วดูถูกความกลัวของผู้อื่นสร้างบรรยากาศประมาทเรื่องเล่าพื้นบ้าน เมื่อคำพูดกลายเป็นกรรม มีเรื่องเล่าหลายกรณีในสังคมไทยเกี่ยวกับการพูดท้าทายผีแล้วเจอดี เช่น นักศึกษากลุ่มหนึ่งไปเข้าค่ายในวัดร้างและพูดท้าทายว่าหากมีผีจริงให้แสดงให้เห็นคืนนั้นทั้งห้องได้ยินเสียงคนเดินในโบสถ์ทั้งที่ไม่มีใครอยู่กลางดึกคนที่พูดท้าทายฝันเห็นคนเดินมาหาและเช้าวันต่อมาต้องรีบไปทำบุญขอขมา ชายคนหนึ่งที่ทำงานก่อสร้างและพูดว่าผีไม่มีจริงก่อนจะเริ่มงานในพื้นที่ที่เคยเป็นป่าช้าวันรุ่งขึ้นเขาตกจากนั่งร้านโดยไม่มีใครผลักแต่เจ้าตัวบอกว่าเหมือนมีมือมาดึง คำอธิบายทางพุทธศาสนาวาจาอวดดีคือกิเลสอย่างหนึ่ง พระพุทธศาสนาไม่เน้นเรื่องผีแต่ให้ความสำคัญกับเจตนาในใจมนุษย์การพูดโดยอวดดีท้าทายหรือหลงตนเองว่าไม่กลัวอะไรคือการแสดงมานะหรือความทะนงตนซึ่งถือเป็นกิเลสอย่างหนึ่งที่ปิดกั้นปัญญา แม้ผีจะไม่มีจริงตามหลักบางนิกายแต่กรรมทางวาจาเช่นการพูดจาหยาบคายพูดโอ้อวดหรือพูดให้คนอื่นกลัวก็ยังถือว่าเป็นกรรมไม่ดีซึ่งจะส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนในภายหลังจิตวิทยาทำไมการพูดท้าทายทำให้เกิดความกลัวจริง แม้มองจากมุมมองทางจิตวิทยาการพูดท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นในสถานที่วังเวงอาจทำให้จิตใต้สำนึกของผู้พูดเปิดรับความกลัวมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ยิ่งพูดว่ากลัวผีไม่มีจิตอาจจินตนาการภาพขึ้นมาเองเมื่อได้ยินเสียงเล็กน้อยก็จะตีความไปทางลี้ลับกลไกการป้องกันตนเองอาจเสียสมดุลเพราะร่างกายตึงเครียดไม่สามารถประเมินภัยได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล คนรอบข้างอาจรู้สึกไม่สบายใจกลัวหรือหวาดระแวงทำให้บรรยากาศโดยรวมเสีย วัฒนธรรมไทย พูดอย่างไรจึงปลอดภัยในสถานที่ลี้ลับพูดด้วยความเคารพ เช่น ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางหากลูกหลานเข้ามาโดยไม่รู้ขอให้อะไรไม่ดีอย่าได้มากล้ำกลาย งดพูดคำหยาบคำท้าทายแม้จะพูดเล่นก็ให้หลีกเลี่ยง ไม่ล้อเลียนความกลัวของผู้อื่นโดยเฉพาะเด็กหรือผู้มีความเชื่อสูงสรุป วาจาคือพลังที่สร้างทั้งภัยและพร คำพูดของมนุษย์เป็นสิ่งทรงพลังทั้งในทางที่ดีและทางที่อาจเป็นภัยโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับหรือพลังงานที่มองไม่เห็น การพูดด้วยความถ่อมตนเคารพและสำรวมจึงถือเป็นเครื่องมือปกป้องตนเองที่ดีที่สุดทั้งในทางวัฒนธรรมศาสนาและจิตวิทยาในขณะที่คำพูดท้าทายอย่างกลัวผีตรงไหนไม่มีหรอกอาจฟังดูขำขันแต่มันอาจเป็นการเปิดประตูให้บางสิ่งที่เราไม่เข้าใจเข้ามาสัมผัสชีวิตเราจริง ฮ่าฮ่า ดังคำสอนโบราณที่กล่าวไว้ว่าดวงตาอาจมองไม่เห็นแต่คำพูดของเราจะเปิดสิ่งที่ซ่อนอยู่เคารพในสิ่งที่ไม่เห็นคือการเคารพในชีวิตของตนเอง คำพูดที่ฟังดูธรรมดาแต่คนโบราณห้ามพูดเด็ดขาดเมื่อลงน้ำ คนไทยแต่โบราณเชื่อในพลังของวาจาอย่างลึกซึ้งเพราะคำพูดไม่ใช่แค่สื่อสารเท่านั้นแต่ยังเป็นสิ่งที่ส่งพลังงานบางอย่างออกไปสู่จักรวาลโดยเฉพาะเมื่อต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตรายเช่นการลงเล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองหรือทะเลผู้เฒ่าผู้แก่จึงมักเตือนว่าอย่าพูดคำอัปมงคลเพราะเชื่อว่าวาจาอาจกลายเป็นจริง ในกลุ่มคำต้องห้ามนั้นมีสองคำพูดที่มักได้ยินบ่อยๆแต่คนโบราณห้ามพูดเด็ดขาด คือ ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ขอให้มีอะไรตื่นเต้นหน่อย คำพูดเหล่านี้แม้จะดูไม่มีเจตนาร้ายแต่หากกล่าวในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำกลับกลายเป็นคำเชื้อเชิญเคราะห์ร้ายโดยไม่รู้ตัว คำว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นวาจาเรียกภัย การพูดว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นในขณะกำลังลงเล่นน้ำหรืออยู่บนเรือถือเป็นคำที่คนโบราณห้ามพูดเด็ดขาดเพราะเชื่อว่าจะเรียกเคราะห์เรียกอุบัติเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ความปลอดภัยมีความสำคัญสูง เหตุผลทางความเชื่อ ถือว่าเป็นคำอัปมงคล เปรียบเสมือนการบอกเจ้าที่หรือวิญญาณใต้น้ำว่าเราคือเหยื่อที่ง่ายหากมีสิ่งลี้ลับอยู่อาจทำให้เกิดเหตุเหนือธรรมชาติเช่นจมน้ำถูกดูดถูกกระแสน้ำพัดเท่ากับเปิดจุดอ่อนให้วิญญาณล่วงรู้มีความเชื่อว่าวิญญาณในน้ำเช่นแม่นางคงคาหรือผีตายโหงในน้ำอาจรังแกคนที่กลัวหรือไม่สามารถป้องกันตัวได้ เหตุผลทางจิตวิทยา ย้ำความกลัวในจิตใต้สำนึก การพูดซ้ำว่าว่ายน้ำไม่เป็นทำให้จิตใต้สำนึกฝังความกลัวลึกขึ้น ซึ่งอาจส่งผลเมื่อเจอสถานการณ์จริงเช่นตกน้ำตกใจจนขาดสติแทนที่จะพยายามช่วยตัวเองกลับตื่นตระหนกจนจม สร้างความกังวลในคนรอบข้าง แม้จะพูดเล่นแต่คนที่อยู่ด้วยอาจรับรู้ว่าเป็นความจริง จึงทำให้เกิดความตึงเครียดโดยไม่จำเป็น คำว่าขอให้มีอะไรตื่นเต้นหน่อย คำล่ออุบัติเหตุ คำพูดแนวนี้มักเกิดจากอารมณ์อยากสนุกอยากผจญภัย หรือแม้กระทั่งเบื่อกับสถานการณ์เงียบสงบเช่นเมื่อลงเรือยาวนั่งแพหรือล่องทะเลสาบแล้วมีคนพูดว่า ขอให้มีอะไรตื่นเต้นหน่อยสิเดี๋ยวจะน่าเบื่อเกินไป คนเฒ่าคนแก่ถือว่าคำนี้คือวาจาเชื้อเคราะห์ที่อาจเรียกเรื่องร้ายให้เกิดขึ้นจริงโดยไม่ทันตั้งใจ เช่น พายุฝนฟ้าคะนองมาเร็วเกินคาด เรือเสียหลักชนตอไม้หรือเรือรั่ว คนในกลุ่มพลัดตกน้ำเกิดเหตุไม่คาดฝัน ตัวอย่างเรื่องเล่าที่สะท้อนความเชื่อ กลุ่มวัยรุ่นเที่ยวแพ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปเที่ยวแพพักในเขื่อนก่อนออกล่องแพหนึ่งในกลุ่มพูดว่าเบื่อมากขออะไรตื่นเต้นหน่อย ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นมีพายุลมแรงจนแพเกือบคว่ำต้องรีบกลับฝั่งคนเฒ่าที่ดูแลแพบอกว่าอย่าพูดแบบนี้อีกเดี๋ยวผีน้ำได้ยินมันจะจัดให้ นักเรียนพูดเล่นว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น ระหว่างเรียนลูกเสือที่แม่น้ำค่ายพักหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งพูดติดตลกว่าถ้าตกน้ำไปนี่ตายแน่ฉันว่ายไม่เป็นตอนเย็นเขาเดินสะดุดหินลื่นตกน้ำจริง และแม้มีครูช่วยไว้ได้ทันก็ทำให้หลายคนเชื่อว่าคำพูดมีผลจริง ความหมายลึกซึ้งของคำว่าพูดดีได้ดีพูดร้ายได้ร้าย วัฒนธรรมไทยปลูกฝังแนวคิดเรื่องวาจาสร้างกรรมมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเราจึงเห็นคำสอนเช่น อย่าพูดลบหลู่อย่าพูดอัปมงคล ให้พูดดีไว้ก่อนเหมือนเสริมดวง วาจาในสถานการณ์อันตรายเช่นการเดินทางทางน้ำเปรียบเหมือนคำอธิษฐานหากพูดสิ่งไม่ดีออกไปก็เหมือนขอให้สิ่งนั้นเกิดกับตนเอง วิธีพูดเพื่อเสริมสิริมงคลเมื่อลงน้ำ สิ่งที่ไม่ควรพูดสิ่งที่ควรพูดแทน ฉันว่ายน้ำไม่เป็นเลย วันนี้ปลอดภัยแน่นอนทุกคนดูแลกันดี ขอให้มีอะไรตื่นเต้นหน่อย ขอให้การเดินทางราบรื่นสนุกและปลอดภัย ถ้าตกน้ำไปก็ช่วยด้วยนะ ทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดีแน่นอน วาจาที่ไม่ควรเอ่ยณที่เกิดเหตุ คำพูดที่อาจปลุกสิ่งเร้นลับโดยไม่รู้ตัว เมื่อเราไปยังสถานที่ที่เคยมีประวัติไม่ดี โดยเฉพาะบริเวณริมน้ำแม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ คนเฒ่าคนแก่ในหลายท้องถิ่นจะเตือนว่า อย่าพูดถึงคนที่เคยตายที่นี่ อย่ารื้อฟื้นเรื่องเก่าอย่าเอ่ยชื่อคนตาย คำเตือนเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อที่ไม่มีเหตุผลแต่แฝงไว้ด้วยภูมิปัญญา และจิตวิทยาที่ลึกซึ้งทั้งในด้านของความเคารพความปลอดภัย และความรู้สึกของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ คำพูดที่ควรงดเว้นเมื่ออยู่ใกล้แหล่งน้ำมีประวัติ ตัวอย่างคำพูดที่ไม่ควรพูดเด็ดขาด ที่นี่เคยมีคนจมน้ำตายนะ ได้ข่าวว่าเด็กเคยถูกดูดหายไปเลยใช่ไหม เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงแถวนี้เมื่อหลายปีก่อน ใครจะไปกลัวล่ะผีคนตายก็เถอะ คำพูดเหล่านี้ล้วนมีพลังในเชิงลบไม่ว่าจะเป็นการกระทบจิตใจผู้ฟังหรือการปลุกพลังงานบางอย่างที่อยู่ในบริเวณนั้นโดยไม่ตั้งใจ เหตุผลตามความเชื่อโบราณ หนึ่ง เป็นการลบหลู่วิญญาณผู้เสียชีวิต คนโบราณเชื่อว่าบริเวณที่มีผู้เสียชีวิตโดยไม่เป็นธรรมเช่นอุบัติเหตุการจมน้ำหรือตายโหงวิญญาณของผู้ตายอาจยังไม่ไปเกิดหรืออาจวงเวียนอยู่บริเวณนั้นและหากมีใครพูดถึงเขาโดยไม่แสดงความเคารพหรือรื้อฟื้นเรื่องราวในอดีตอาจทำให้ดวงวิญญาณไม่พอใจหรือแสดงอาการตอบสนอง สอง พูดถึงชื่อผู้ตายเรียกให้เขากลับมา ในบางความเชื่อหากเราพูดชื่อของคนตายขึ้นมาในที่ที่เขาจากไปจะเท่ากับเป็นการเรียกหรือเชื้อเชิญดวงวิญญาณนั้นให้มาอยู่ใกล้หากไม่ได้กล่าวด้วยการแสดงความเคารพเช่นจุดธูปขอขมาวิญญาณอาจถือว่าเป็นการลบหลู่ สาม เสียงคำพูดคือพลังงาน คนไทยเชื่อว่าคำพูดเป็นพลังหรือวาจาสิทธิ์แม้ไม่ได้ตั้งใจแต่หากพูดถึงความตายอุบัติเหตุหรือเคราะห์ร้ายขึ้นมาในที่ที่มีพลังงานลี้ลับอยู่คำพูดนั้นอาจกระตุ้นหรือปลุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ให้เคลื่อนไหวได้เหตุผลทางจิตวิทยา หนึ่ง สร้างความวิตกให้ผู้ฟัง การพูดถึงเหตุการณ์ไม่ดีในสถานที่นั้นทำให้ผู้ร่วมกิจกรรมหรือเพื่อนร่วมทางรู้สึกไม่สบายใจเครียดและวิตกกังวลโดยไม่จำเป็นโดยเฉพาะในเด็กหรือผู้ที่มีจินตนาการไว สอง ตอกย้ำความกลัว คนที่กลัวอยู่แล้วอาจกลายเป็นตื่นตระหนกจนทำให้การตัดสินใจผิดพลาดเช่นขาดสติเมื่อลงเล่นน้ำหรือตื่นตกใจจนเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน สาม สร้างบรรยากาศทางลบการรื้อฟื้นเหตุร้ายเก่าๆทำให้บรรยากาศที่ควรเป็นการพักผ่อนกลายเป็นตึงเครียดเกิดความรู้สึกไม่ดีโดยรวมในกลุ่ม มุมมองจากพุทธศาสนา แม้ในพุทธศาสนาจะไม่เน้นการเชื่อเรื่องผีหรือวิญญาณแต่พระพุทธเจ้าสอนให้ สำรวมวาจาไม่กล่าวคำหยาบไม่กล่าวถากถางผู้ล่วงลับไม่พูดในทางที่ทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจการกล่าวถึงผู้ตายโดยไม่มีเจตนาร้ายอาจไม่เป็นกรรมโดยตรงแต่หากคำพูดนั้นทำให้ผู้อื่นหวาดกลัวหรือกระทบใจของญาติผู้ตายก็อาจถือเป็นวจีทุจริตซึ่งควรหลีกเลี่ยง วัฒนธรรมไทย การเคารพสถานที่และอดีตในหลายหมู่บ้านหรือชุมชนหากแหล่งน้ำใดเคยมีคนตายมักจะมีการทำพิธีเซ่นไหว้หรือตั้งศาลเจ้าที่ริมตลิ่งเพื่อปิดเรื่องเก่าและส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติการที่มีคนไปพูดถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้งอาจเท่ากับเปิดแผลเก่าที่ชุมชนพยายามจะเยียวยานอกจากนี้การพูดถึงชื่อหรือเรื่องของผู้เสียชีวิตอาจทำให้ญาติพี่น้องของผู้ตายที่อยู่ในพื้นที่รู้สึกสะเทือนใจ และเสียความรู้สึกเพราะเป็นการรื้อฟื้นเรื่องเจ็บปวดโดยไม่จำเป็น คำแนะนำ ควรพูดอย่างไรเมื่ออยู่ในที่มีประวัติไม่ดี สถานการณ์สิ่งที่ควรพูดสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ลงเล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองขอให้ปลอดภัยขอเจ้าที่คุ้มครองเคยมีคนตายตรงนี้ใช่ไหม ไปเที่ยวที่เคยเกิดอุบัติเหตุ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ตรงนี้รถเคยชนตายหลายคน เดินทางผ่านสถานที่เงียบสงบขออนุญาตเดินทางผ่านครับ ค่าน่ากลัวจังแถวนี้เคยมีผีไหม สรุป วาจาเรียกเคราะห์มีอยู่จริงในความเชื่อและในพลังของจิตใจ คำพูดของมนุษย์ไม่ใช่แค่เสียงที่ลอยผ่าน แต่เป็นพลังที่สามารถสร้างทั้งพลังบวก และพลังลบได้ขึ้นอยู่กับเจตนา และกาลเทศะการพูดถึงคนที่เคยจมน้ำตาย หรือพูดถึงประวัติร้ายแรงในบริเวณนั้น โดยไม่มีความจำเป็นถือเป็นเรื่องที่ควรหลีกเลี่ยงด้วยเหตุผลดังนี้ เพื่อความเคารพต่อดวงวิญญาณและประวัติศาสตร์ของพื้นที่ เพื่อไม่สร้างบรรยากาศที่กระทบจิตใจผู้ร่วมกิจกรรม เพื่อป้องกันความหวาดกลัวความตื่นตกใจที่อาจนำไปสู่อุบัติเหตุจริง เพื่อรักษาสมดุลของจิตใจ และไม่ปลุกพลังงานลี้ลับโดยไม่ตั้งใจ ดังนั้นหากต้องเดินทางไปยังสถานที่ใด ๆ ที่เคยมีประวัติไม่ดีควรใช้วาจาอย่างระมัดระวังสำรวมคำพูด และตั้งจิตดีอยู่เสมอ เพื่อให้การเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความสบายใจ และปลอดภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น